ถอดแล้วพี่น้อง ปล่อยมันจมก่อน เดี๋ยวให้มันจมก่อนพ่อ จมก่อน จมแล้วพ่อ จมแล้ว จมแล้ว ยกไปพ่อ เป็นไงพ่อ ไอ้
ลืมขอลืมคนอุ้มชู คงเป็นผลบุญช่วยยู โสมโตได้อยู่ห้องแอร์ ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าลาตรี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ บ้านนอกคนจน หน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ
สวัสดีครับ มาพบพ้อกับช่องอ้ายบุญอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับผม เกษตรกรแบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใหม่ๆ ครับผม มาเบิ่งข้าวที่ผมตัดไปประมาณ 3 มื้อที่แล้วครับผม จะพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ มันสิเกิดดีบ่นะครับเนาะ สิได้ผลบ่นะครับเนาะ แล้วก็สิมาบอกวิธีข้อดีของการตัดข้าวนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องครับผม มาครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งไอ้ต้นเก่าที่ผมให้เบิ่งเลยว่า ไอ้รอบเมื่อกี้มันขึ้นดีบ่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เลยครับผม นี่ครับ ตอที่ตัด ตอที่ตัดไอ้ว่าไว้ 15 เซนครับผม นี่ครับ มันสิป่งใหม่ครับผม 2-3 มื้อนี่แหละครับผม นี่เห็นบ่ครับ ยาวขึ้นมาเป็นคืบนะครับ บางต้นก็สูงครับผม นะครับ ที่ตอที่เห็นสูงๆ นี่ก็คือตอป่งขึ้นใหม่นะครับเด้อ นี่ครับ ตอเก่าที่ผมตัด ตอเก่าที่อ้ายบุญตัดครับผม แล้วก็สิบอกวิธีประโยชน์ครับผม ประโยชน์ของมัน เห็นบ่ ตอเก่าที่เราตัด มันสิต้นใหญ่ เห็นบ่ครับ ต้นใหญ่แล้วก็สิป่งมายอดไอ้งามครับผม ประโยชน์ก็คือ ตอเก่ามันสิใหญ่กว่า แล้วก็มันสิคงทนของความแข็งแรงครับผม แข็งแรง หากินปุ๋ยได้หลายครับผม อันนี้แตกขึ้นมาใหม่ มันก็สิออกฮวงดีครับผม ฮวงแข็งแรง ข้าวก็เม็ดใหญ่ครับ เพราะว่ามัน ไอ้กอนี่มันต้นใหญ่เด้ครับ มันหาอาหารได้ดีครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือ เวลาลมพัดมามันก็สิลำต้นแข็งแรงครับ บ่ล้ม ที่ปัญหาข้าวล้มสิบ่หลายนะครับเนาะ นี่ ปัญหาข้าวล้มสิบ่หลาย แล้วก็ข้อดีอีก วัชพืชที่เราตัดครับ หญ้านี่ครับผม มันก็สิตาย ไอ้ประหยัดค่าใช้เคมีนะครับผม นาอ้ายบุญสิบ่ได้ใช้เคมีนะครับผม สิบ่ได้ใช้เคมีเลยครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่าง ข้าวมันจะเสมอกันครับผม เห็นบ่ครับ ข้าวจะเสมอกัน ฮวงก็สิใหญ่เด้อครับเด้อ ข้อดีของการตัดข้าวครับผม คันผู้ใดอยากเฮ็ด พี่น้องป้องปายคนใดอยากเฮ็ดครับผม ก็ตัดได้เลยครับผม วิธีการใส่ปุ๋ยก็ อ้ายบุญก็บอกไปแล้วคลิปหว่าง 2-3 มื้อที่แล้วครับผม นี่ครับ ไฮ่นี่ก็เห็นบ่ครับ ที่ปลูกใหม่ครับผม เห็นบ่ครับ ที่ตัด ตอที่ตัดครับผม ครับ ตอที่ตัด ปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่งามทุกไฮ่ครับผม ปลูกใหม่งามทุกไฮ่ อันนี้จะเป็นข้าวต้นเตี้ยกว่าจักหน่อยครับผม ที่ตัดครับผม นี่ครับ ที่เฮาตัด ตอที่เฮาตัดมันก็ปลูกใหม่นะครับ ข้าวจะออกเสมอกันนะครับเนาะ การใส่ปุ๋ยจั่งใดก็เบิ่งคลิปเมื่อกี้เด้อครับเด้อ อ้ายบุญได้ลงไว้แล้วครับผม อ้ายบุญได้ลงไว้แล้ว ผู้ใดอยากเฮ็ดตาม หรือมีข้อดีๆ เสนอแนะ ต่อจากช่องอ้ายบุญก็แชร์มาให้พี่น้องที่บ่ทันรู้เคล็ดลับดีๆ ครับผม ไปเฮ็ดตามกันครับผม สำหรับมื้อนี้อ้ายบุญพามาเบิ่งนี่ครับผม ข้าวหลังตัดครับผม ได้ผลดีอยู่ครับผม ข้าวหลังตัดได้ผลดีครับผม ต่อไปก็อ้ายบุญก็สิไปหว่านปุ๋ยครับ พาไปเบิ่งหว่านปุ๋ยครับผม ข้าวนาดำครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม ไปพี่น้อง ก่อนหว่านปุ๋ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นดำนาจักบาดครับผม ยังมีอยู่เด้อครับทุกมื้อนี่ครับผม ดำนามันก็ดี ข้อดี ข้อเสียครับผม ข้อดีได้ข้าวหลายครับผม ได้ข้าวดีกว่านาหว่าน นาไอ้หยอด ไอ้เสียเวลาเนี่ยครับผม หลายขั้นตอนนะครับ นาดำ เพิ่นดำ อันนี้เพิ่นบ่ทันแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งให้ดำ โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> อัดวิดีโอแม่ <laughs> มาเบิ่งดำนานะครับ โอ้ เพิ่นรับจ้างดำนา <laughs> มื้อนี้ก็แล้วเนาะแม่เนาะ บ่แล้วอะ <laughs> โอ้ ทีมงานบ่มาบ่ครับ ทีมงานพักผ่อนนะ ทีมงานพักผ่อน <laughs> ไปพี่น้อง หว่านปุ๋ยกันครับ หว่านไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินหลายก็ประหยัดปุ๋ยจักหน่อยพี่น้อง อันนี้ใส่ปุ๋ยเร่งรากจักหน่อยนะครับ เร่งรากแล้วก็ขยายลำต้นจักหน่อยครับ ใส่สูตร 16-88 ครับผม อยาก ช่วงนี้เอารากไว้ก่อนครับผม พอหว่านแล้วงามดีคือกันนะครับผม คันบ่หว่านก็เหลืองจักหน่อย บ่ค่อยได้ปุ๋ยนะครับผม บ่ค่อยได้สารเคมี โอ้ บ่ค่อยได้สารอาหาร หามัน เอาผิด ครับผม มื้อนี้ครับผม อ้ายบุญก็พาไปเบิ่งประโยชน์ของการตัดใบข้าวนะครับเนาะ ว่ามีประโยชน์จั่งใด แล้วก็ประโยชน์ของการตัดข้าวมีจักอย่างก็พาไปเบิ่งแล้วครับเนาะครับเนาะ แล้วก็หลังจากตัด 2-3 มื้อข้าวก็แทงหน่อขึ้นมางามดีครับผม สูตรอ้ายบุญนะครับเนาะ พาไปเบิ่งการหว่านปุ๋ยนาดำ พาไปเบิ่งพี่น้องยังดำไฮ่ดำนาอยู่ บางคนบ่ทันเสร็จนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ คันพี่น้องป้องปายคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอ้ายบุญแหน่เด้อครับเด้อ ช่องใหม่ครับผม เฮ็ดใหม่ มีคนติดตามบ่ทันฮอดหลักร้อยอยู่ คันว่ามีประโยชน์ กดแชร์กดไลค์ให้อ้ายบุญ กดติดตามให้อ้ายบุญ คลิปหน้าจะพาไปเฮ็ด จะพาไปเบิ่งคลิปมีประโยชน์อิหยังสำหรับเกษตรกร สำหรับวิถีบ้านเฮานะครับเนาะ อ้ายบุญก็สิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผม กับช่องอ้ายบุญ Channel ครับผม สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอลืมคนอุ้มสู่ คงเป็นผลบุญช่วยยู